อ่ะส่วนเมื่อวานนี้นะคะมีการไปดูเรื่องของคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะตรวจไปตรวจมาพบว่าปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มเป็นสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนค่ะโอ้โหเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายแมนรัตน์รัตนสุคนถึงทำหนังสือด่วนเลยนะคะถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งผลการดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดละค่ะมีการไปตรวจสอบโรงงานแปรรูปเนื้อไก่สระบุรีบริษัท
อืม
ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะมีพนักงานทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง คนซึ่งตอนนี้ตรวจเชิงรุกไปแล้ว สามพันสี่ร้อย คนทราบผล สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนปรากฏว่าอย่างที่บอกไปค่ะพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้เป็นชาวกัมพูชา สองร้อยสี่สิบ คนและชาวไทย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะคะโดยผู้ที่ตรวจพบเชื้อได้นำเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในพื้นที่และจังหวัดสระบุรีได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาที่ค่ายลูกเสือเจ็ดคดโป่งก้อนเสาโป่งก้อนเศร้านะคะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนส่วนโรงงานเนื้อไก่แปรรูปเนื้อไก่สระบุรีก็ได้มีการจัดเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามภายในบริษัทด้วยอันนี้น่าจะดำเนินตามมาตรการ Bubble and Seal นะคะ
ครับ
คาดว่าจะสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณ สี่ร้อย คนค่ะโดยบริษัทจะปิดสายการผลิตชั่วคราวเพื่อทำความสะอาดตั้งแต่เมื่อวานนี้ สามสิบ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนรวมทั้งหมด ห้า วันด้วยกันนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็มีหลายโรงพยาบาลมาร่วมมือกันนะครับ ทั้งโรงพยาบาลสระบุรี โรงพยาบาลพระพุทธบาท และก็โรงพยาบาลแก่งคอยครับ มาร่วมกับสำนักงานสสจ.สระบุรีครับ ร่วมกันตรวจครอบครัวและก็ผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากโรงงาน ซี พี เอฟ ในอำเภอแก่งคอยครับ ซึ่งก็มีครอบครัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเข้ามารับการตรวจจำนวนมากเลย
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับทางโรงงานก็นำแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการตรวจหาเชื้อผู้ป่วยเชิงรุกกับพนักงานโรงงานในแปรรูปเนื้อไก่ภายในโรงงานนั่นเองครับ
อ่ะไปดูทางด้านของบริษัทกันบ้างนะคะกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ออกมาแถลงชี้แจงกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงงานแปรรูปเนื้อไก่สระบุรีค่ะตอนนี้ตรวจคัดกรองพนักงานทุกคนแล้วนะคะและส่งตัวผู้ติดเชื้อเข้าทำการรักษาตัวใครที่เป็นผู้เสี่ยงสูงก็ให้กักตัวค่ะยืนยันว่าใครที่เป็นผู้เสี่ยงต่ำให้อยู่บ้านไปนะคะ สิบสี่วันใครที่เป็นผู้เสี่ยงสูงก็ต้องกักตัวในโรงงานตอนนี้ก็มีการชี้แจงออกมานะคะหลายคนกังวลไงคะว่าเอ๊ะแล้วคนที่ทำงานเนี่ยสัมผัสกับเนื้อไก่โดยตรงไหม
อืม ครับ
แล้วไก่จะมีเชื้อโรคปนเปื้อนหรือเปล่าเกิดความไม่มั่นใจนะคะโดยทางบริษัทชี้แจงว่าพนักงานผู้ติดเชื้อเป็นผู้ปฏิบัติงานในส่วนที่ไม่ได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์อาหารโดยตรงค่ะ
อืม
น่าจะเป็นลายอื่นๆสายงานอื่นๆนะคะโดยขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยทุกคนจะสวมชุดฟอร์มหน้ากากอนามัยและผ้าปิดปากปิดจมูกอย่างมิดชิด และได้หยุดดำเนินการในพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อปฏิบัติงานทันทีเป็นเวลา ห้า วันเพื่อ Big Cleaning พร้อมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทันทีตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสเนื้อไก่นะคะก็มั่นใจได้ค่ะ
ครับ